ถ้าเป็นประเทศอื่นอาจจะรับไม่ค่อยได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ของ GDP ถือว่าเยอะมากหนี้สาธารณะ แต่ญี่ปุ่นเองเนี่ย เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศก็ถือพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอยู่ ญี่ปุ่นเองเนี่ยดูเหมือนหนี้เยอะ แต่จริงทรัพย์สินเขาก็เยอะด้วย ถ้ามองเป็นภาพรวมของประเทศเนี่ย ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีทรัพย์สมบัติทรัพย์สินอยู่นอกประเทศเยอะมาก ญี่ปุ่นนี่น่าจะเป็นประเทศแรกนะ ถ้าจำไม่ผิดที่ใช้ดอกเบี้ยนโยบายติดลบ แล้วใช้มา สามสิบ ปีแล้ว ตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายญี่ปุ่นอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาบอกตอนนี้เนี่ย เลเวล ของ ของเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ ซึ่งตอนนี้เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ดอก เอ่อ อัตราเงินเฟ้อ core inflation ของญี่ปุ่นเนี่ยสูงกว่าเงินเฟ้อของสหรัฐ ปกติญี่ปุ่นเขาจะ fix ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และที่ผ่านมาเขาก็พยายามขยายว่า โอเค ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยับได้นิดหน่อย สมัยก่อนก็อาจจะบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนหลังบวกลบ ศูนย์จุดสองห้า ตอนหลังบวกลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นบวกลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาตรงนี้เขาอยากให้มันเกิดเป็น เขาเรียกว่า virtuous cycle ซึ่งตรงข้ามกับ vicious cycle virtuous cycle คือเป็นวัฏจักรที่ดีนะ เอ่อ เงินเฟ้อสูงขึ้น ค่าแรงเพิ่มขึ้น ราคาของเพิ่มขึ้นได้นะ คนก็อยากจะมาลงทุน อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นพยายามทำมา สามสิบ ปี ทำไม่ได้นะ
มีอีกเรื่องหนึ่งน่าสนใจนะครับก็คือเรื่องของนโยบายการเงินของญี่ปุ่นนะครับหรือว่า yield curve control เนี่ยตอนนี้คือพี่เอ็มมีมุมมองอย่างไรบ้างกับตลาดแล้วก็เศรษฐกิจนโยบายการเงินญี่ปุ่นที่จริงๆแล้วในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับคือหลายคนก็ต้องมองว่าเป็นตลาดหุ้นที่ร้อนแรงมากนะครับพี่เอ็มก็เป็นตลาดหุ้นหนึ่งในที่ให้ผลตอบแทนบวกมาสองปีติดละญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมองเป็นอนาคตเนี่ยนโยบายของรัฐบาลจะยิ่งทำให้ตลาดหุ้นมันเทรนด์สูงไปต่อเนื่องหรือว่าจริงๆแล้วนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงหรือไงครับพี่เอ็มอันนี้ครับ
คือ <chuckles> ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนหายไป สาม ศตวรรษ <chuckles> หายไปเกือบ สามสิบปี
ครับ
ญี่ปุ่นนี่เป็นประเทศ น่าจะเป็นประเทศแรกนะ ถ้าจำไม่ผิดที่ใช้ดอกเบี้ยนโยบายติดลบ แล้วใช้มา สามสิบ ปีแล้วนะฮะ ก็เนี่ยน่าจะ ก็บอกว่าคนบอกว่า เอ๊ะ ตอนนี้ดอกเบี้ยนโยบายญี่ปุ่นอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คิดว่าเนี่ยอาจจะมีการ ยกเลิก ในปีหน้าหลายคนเริ่มมองแล้วว่านโยบายเนี่ยน่าจะเริ่มยกเลิกในปีหน้านะเพราะตอนนี้เงินเฟ้อกลับมาแล้วในญี่ปุ่นซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยมีปัญหาเงินฝืดมาหรือ deflation เนี่ย มายี่สิบเกือบสามสิบ สามสิบกว่าปีนะแล้วเขาบอกตอนนี้เนี่ย level ของ ของเงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยสูงสุดในรอบสี่สิบปีนะครับซึ่งตอนนี้เชื่อไหมครับว่าตอนนี้ดอกเอ่ออัตราเงินเฟ้อ core inflation ของญี่ปุ่นเนี่ยสูงกว่าเงินเฟ้อของสหรัฐ <laughs> ถามนี้แทบจะไม่เชื่อเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้มันเกิดไปแล้วเกิดขึ้นไปแล้วนะเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเยอะกว่าเงินเฟ้อสหรัฐนะครับแล้วก็
ครับ
สิ่งที่รัฐบาลพยายามทำโดยการทำ นโยบายต่างๆเนี่ยก็คือหนึ่งผ่านทางค่าเงินให้อ่อนนะพอค่าเงินอ่อนปุ๊บเนี่ย จะทำให้สินค้าที่นำเข้ามาเนี่ยอย่างพวกพลังงานเนี่ยราคาแพงขึ้น พอราคาแพงขึ้นปุ๊บเนี่ยก็หวังว่าราคาที่สินค้านำเข้าที่มันสูงขึ้นจะทำให้ราคาทั่วๆไปมีเงินเฟ้อเกิดมากขึ้นนะทำให้ราคาระดับราคานะ price level ในญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้น และ step สุดท้ายเนี่ยเพื่อจะทำให้ค่าแรงหรือค่าจ้างของคนญี่ปุ่นเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย แล้วเขาตรงนี้เขาอยากให้มันเกิดเป็น เขาเรียกว่า virtuous cycle ซึ่งตรงข้ามกับ vicious cycle virtuous cycle คือเป็นวัฏจักรที่ดีนะ เงินเฟ้อสูงขึ้นค่าแรงเพิ่มขึ้นราคาของเพิ่มขึ้นได้นะคนก็อยากจะมาลงทุนอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นพยายามทำมาสามสิบปีทำไม่ได้นะพอเงินฝืดปุ๊บการลงทุนในญี่ปุ่นก็จบไปเลยนะแล้วก็ แต่ตอนนี้มันเริ่มกลับมาแล้วนะการ เราเห็นค่าแรงญี่ปุ่นเริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นนะเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับคนเริ่มมี ความอยากจะแบบเฮ้ย อยากจะเริ่มซื้อของอยากจะมาลงทุนนะแล้วก็มีการปรับพวกเขาเรียก governance นะฮะระบบ การ ธรรมาภิบาลในญี่ปุ่นด้วยนะก็เลยทำให้ตลาดหุ้นคึกคักขึ้นมานะครับ
อืม
เราก็เห็นอย่าง คุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็เข้าไปลงทุนนะในหลายๆบริษัทบอกเนี่ยมันเป็นโอกาสที่ดีนะซึ่งจริงๆเราเริ่มเห็น
ครับ
development มาว่าเฮ้ย ญี่ปุ่นเริ่มคึกคักขึ้นมานะเหมือนแบบในที่สุดก็ตื่นขึ้นมาแล้วหลังจากหลับไปสามสิบปีนะหุ้นญี่ปุ่นก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ได้เท่าเลเวลกับก่อนฟองสบู่จะแตกนะครับ ตอนนั้นก่อนฟองสบู่แตกนี่ จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ สี่หมื่น มั้งนิเคอิตอนนี้ก็ยังไม่น่าจะยังไม่ถึงนะครับเพราะนั้นก็
อืม
ยังเป็นเลเวลที่ยังยังไปได้ ยัง ยังมี room ไปได้อีกนะครับคิดว่า
อืม
นะครับ
ได้ครับ มี room ไปได้อีก ก็คือแสดงว่า แอะ เพื่อมีมุมมองอีก อีกท่านหนึ่งนะครับ นักวิเคราะห์ที่เคยคุยกันมาเนี่ย เขาบอกว่า เฮ้ย แต่ว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆกับ สถานการณ์ที่อเมริกาเจอมาเมื่อ สอง ปีก่อนนะครับ ก็คือการ การมองว่า เพราะว่าตัวเลขล่าสุดเงินเฟ้อญี่ปุ่นเหมือนจะสูงกว่าที่คาดใช่ไหมครับพี่เอ็ม เดือนล่าสุดเลยครับ เขากลัวว่าเนี่ยการที่เดี๋ยวนโยบายการเงินญี่ปุ่นเนี่ยยังไม่ไทท์พอนะครับ แล้วก็จะปล่อยให้เงินเฟ้อวิ่งไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันจะถึงจุดจุดนึงที่ญี่ปุ่นอาจจะควบคุมเงินเฟ้อไม่ได้ครับ พี่เอ็มมองว่าโอกาสตรงนี้จะมี มีเกิดขึ้นเหมือนกับอเมริกาไหมครับ จน จนมาก่อให้เกิดปัญหาวิกฤตตลาดหุ้นต่อมาเนี่ยครับ
โอ้
อืม
ยากมาก คิดว่ายากมาก
อืม
ณ ตอนนี้ เพราะว่าปัญหาของญี่ปุ่นคือคนไม่ยอม spend เงิน เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย
อืม
คนญี่ปุ่นเนี่ย เอ่อ ใน ในจิตใจเขาเนี่ยคือแบบไม่ลงทุนหุ้น ไม่ซื้อบ้าน
อืม
ไม่ซื้ออะไรทั้งนั้น เก็บเงินสด <chuckles> คือญี่ปุ่นเนี่ยต้องบอกว่า
เป็น คัลเชอร์อืม
คริสเพิ่งไปคริสเพิ่งไปญี่ปุ่นมาใช่ไหมครับ? เอ๊ะ เร็ว ๆนี้เอ๊ะ
ไม่ได้ไปครับ
หรือไปจีน อ้อ ถ้าเกิดว่าเราไปญี่ปุ่นมาเนี่ย
จีนครับอืม
อ่า แต่ถ้าเกิดเราเคยไปญี่ปุ่นมา เราจะสังเกตได้ว่าธนบัตรญี่ปุ่นเนี่ยคุณภาพดีมาก ถูกไหมครับเวลาเรา
ไม่มีใครใช้เก็บอย่างดี
ที่เรา เพราะทุกคนน่ะชอบเก็บเงินสด เพราะว่าไปฝากแบงก์ก็ติดลบ <chuckles>
อืม
มีช่วงหนึ่งนะญี่ปุ่นเขาเรียกว่าเซฟหมดประเทศเลย ทุกคนต้องการหาเซฟมาเก็บเงินสด
ตู้เซฟ <chuckles>
เพราะว่า อา เพราะว่าตอนนั้นญี่ปุ่นเขาดอกเบี้ยพอเริ่มติดลบปุ๊บ คนก็บอก อา ไปฝากเงินไม่คุ้มแล้ว เก็บเงินสดดีกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นคนญี่ปุ่นเนี่ย mentality ก็คือแบบ อะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรีบซื้อของหรอก เพราะของมันราคาจะไม่ขึ้น เดี๋ยวของก็จะราคาตกนะครับ
อืม
แต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยเรา เราพูดว่า เราพูดเหมือนฟังไม่ดีนะ แต่จริง ๆ ถ้าคุยกับคนญี่ปุ่นเขาบอกประเทศเขาอยู่สบายมาก ของก็ไม่แพงนะ เงินเดือนถึงจะไม่ขึ้น แต่ของมันก็ราคา afford ได้เงินเดือนเขาสูง
อืม
เพราะฉะนั้นจริง ๆ ถ้าไปดูตามตัวเลขเศรษฐกิจมันไม่ได้บอกทุกอย่าง ไปดู GDP ไปดูเงินเฟ้อ เราก็นึกว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ดี แต่ว่าคนญี่ปุ่นบอกสบายมาก เขาชอบแบบนี้นะครับ แต่ว่า
อืม
ในเชิงของนักเศรษฐศาสตร์เนี่ย ถ้าอยากจะให้มันมี มีโมเมนตัมเนี่ย มันต้องมีเงินเฟ้อหน่อยหนึ่ง
อืม
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นจริงๆ
โอเค
อ่า มองแล้วก็ญี่ปุ่นก็คิดว่าเริ่มมาถูกทางนะ คนเริ่มอยากจะ spend มากขึ้นนะครับ สมัยก่อนคนก็แบบ อ่า มีเงินปุ๊บเอาเงินออกนอกประเทศ ไม่ลงทุนนะ สมมุติไปถือหุ้นก็ไปถือหุ้นต่างประเทศ ไปถือบอนด์ก็ไปถือบอนด์ต่างประเทศ เอามีเงินก็แบบเอาไปฝากต่างประเทศ เพราะดอกเบี้ยญี่ปุ่นไม่มีแนวโน้มจะขึ้นเลย แล้วก็ไม่รู้จะ spend อะไร ก็เหมือนเราก็เห็นเหมือนกันว่าบริษัทญี่ปุ่นส่วนใหญ่ก็ออกมาลงทุนนอกประเทศ เพราะมันไม่ได้มีโอกาส เอ่อ
อืม
มากนักในประเทศ คนญี่ปุ่นก็ดอกเบี้ยนอกประเทศสูงกว่าก็เอาเงินออกไป เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้เงินญี่ปุ่น เอ่อ ก็จะอ่อนอยู่ในแนวโน้มอ่อนมาเรื่อยๆนะครับ แต่ญี่ปุ่นเองก็ไม่ต้องไปสงสารเขา
ครับ
เพราะเขาเป็นประเทศที่รวย แล้วจริงๆถ้าพอมีเงินเฟ้ออย่างนี้ปุ๊บเนี่ย หนี้สาธารณะเขาที่แบบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ GDP เนี่ย
อืม
เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลดลงไป พอมันมีเงินเฟ้อปุ๊บเนี่ย คล้ายๆหนี้มันก็จะด้อยค่าหนี้ไป เพราะฉะนั้นหนี้ที่เห็นสูงๆเป็นภูเขาเนี่ย ก็จะเล็กลงเล็กลงเรื่อยๆใน ใน real term ในความเป็นจริงนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆ ตอนนี้ญี่ปุ่นคงอยากได้เงินเฟ้อมาก เพราะฉะนั้นการที่กลัวว่าจะมี runaway inflation เนี่ย คิดว่ายากมาก เพราะตอนนี้มันต้องเปลี่ยน mindset ของลูกจ้าง ลูกจ้างทุกคนต้องมาแบบเฮ้ยอยากได้เงินเดือนสูงขึ้น นายจ้างก็บอกโอเคเงินเดือนต้องสูงขึ้น เพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นราคาของได้ แต่ตอนนี้มันยังไม่
ครับ
มันยังไม่ entrench มันยังไม่คล้ายๆฝังลึกไปใน mentality ของคนญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นโอ้อีกสักพักเลยผมว่าพี่ว่านะ คือถึงแม้ว่าปีหน้าอาจจะยกเลิกนโยบาย เอ่อ ดอกเบี้ยติดลบเนี่ย ในดอกเบี้ยนโยบายติดลบเนี่ย ก็อาจจะขึ้นมาแต่ขึ้นไม่ได้เยอะนะ เพราะนั้นคงไม่ได้เป็นเหมือน เอ่อ สหรัฐที่แบบขึ้นเร็วและแรงนะครับ
โอเค โอ้โฮพอพี่เอ็มอธิบายถึงสถานการณ์แล้วก็ดูโครงสร้างนี่เห็นภาพเลยครับว่ายากนะครับที่เงินเฟ้อญี่ปุ่นเนี่ยจะจะเป็นเหมือนสหรัฐนะครับที่ขึ้นมาร้อนแรงระดับนั้นแล้วก็เป็นปัญหากับนโยบายการคลังนะครับแต่คราวนี้ติดที่คำถามหนึ่งครับเมื่อกี้ที่พี่เอ็มเล่ามาเนี่ยมีพูดมาว่าหนี้สาธารณะญี่ปุ่น สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ GDP แต่พี่เอ็นมองว่าไม่น่ากลัวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้พี่เอ็มด้วยเหตุผลที่พี่เอ็มอธิบายเนี่ยเลยอยากจะขอย้ำในจุดนี้ขอขยายความพี่เอ็มมันไม่น่ากลัวจริงหรอครับเพราะตัวเลขมันฟังดู สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันดูเยอะมากครับญี่ปุ่นไม่ได้จมในกองหนี้จริงหรอครับถ้าอย่างนั้น
คือจริงๆก็ถือว่าก็ญี่ปุ่นที่ผ่านมาก็พยายามเขาเรียกสร้างอะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่าสร้างสะพานสร้างถนนอะไรไปก็ไม่มีคนใช้คล้ายๆของจีนเหมือนกันที่สร้างไปก็ไม่มีคนใช้แต่ว่าสร้างเพื่อจะให้มันมี
อืม
การใช้จ่ายเขาเรียกอะไรมีมีการใช้จ่ายทางการคลังเพื่อเป็นการกระตุ้นทางการคลังแต่มันก็ไม่เกิดขึ้นสักทีไม่เกิดทำให้ญี่ปุ่นหลุดออกมาจากไอ้ deflation trap เนี่ย liquidity trap เนี่ย ที่ผ่านมาสามสิบปีแต่ตอนนี้มันเริ่มออกมาได้แล้วแต่ถามว่าที่ไม่น่ากลัวเนี่ยถ้าเป็นประเทศอื่นอาจจะรับไม่ค่อยได้
ครับ
สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช่ไหมของ GDP ถือว่าเยอะมากหนี้สาธารณะแต่ญี่ปุ่นเองเนี่ยเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศก็ถือก็ยังถือ ถือพันธบัตรรัฐบาลญี่ปุ่นอยู่ นะ
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็ฝากเงิน อาจจะงงคนส่วนใหญ่ในญี่ปุ่นก็ฝากเงินผ่านเอ่อ เขาเรียก Japan Post นะก็คือเป็นคล้ายๆไปรษณีย์ของญี่ปุ่นแล้วไปรษณีย์ของญี่ปุ่นก็ก็กลับมาถือพันธบัตรรัฐบาลเพราะนั้นจริงๆญี่ปุ่นเองถือว่าไม่ได้พึ่งต่างชาติในการกู้ยืมเงิน นะครับแล้วญี่ปุ่นเองเนี่ยดูเหมือนหนี้เยอะแต่จริงทรัพย์สินเขาก็เยอะด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามองเป็นภาพรวมของประเทศเนี่ยญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มี ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินอยู่นอกประเทศเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าดูโดยเน็ตรวมๆแล้วอ่ะถ้าดูหนี้อย่างเดียวโอ้ยดูเยอะจังแต่ถ้าดูทรัพย์สินด้วยเนี่ยญี่ปุ่นก็ยังแบบ ยังเป็นประเทศที่มีความน่าเชื่อถืออยู่ไม่ได้มีแต่หนี้แต่ทรัพย์สินเขาก็เยอะด้วยนะแล้วก็อยู่นอกประเทศซะเยอะ
ได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ชัดเจนครับพี่เอ็มไม่ได้มีความกังวลในเรื่องนี้นะครับก็ขอบคุณที่พี่เอ็มที่ช่วยอธิบายในทุกจุดมุมมองตรงนี้นะครับชัดเจนครับพี่เอ็มมีเรื่องอะไรของญี่ปุ่นที่อยากจะแชร์ไหมครับก่อนที่เราจะข้ามไปประเด็นสุดท้ายครับผม ในเรื่องอื่นครับ
เอ่อตอนนี้น่าจะเอ่อ เดี๋ยวนะ
ครับของญี่ปุ่นครับ
ไม่น่ามีอะไรนะผมว่าก็ต้องจ้องจับตามองแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นเขาแต่ก่อนเขาจะอ๋ออีกอันนึงแล้วกันเรื่อง yield curve control อันนี้อาจจะลืมพูด
อืมครับ
ปกติญี่ปุ่นเขาจะ fix ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลสิบปีอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และที่ผ่านมาเขาก็พยายามขยายว่าโอเค
อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยับได้นิดหน่อยสมัยก่อนก็อาจจะ บวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนหลังบวกลบ ศูนย์จุดสองห้า
อืม
นะตอนหลังบวกลบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมาเป็นบวกลบ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วล่าสุดในวันฮาโลวีนที่ผ่านมาเนี่ย ทาง บี โอ เจ หรือทางทางญี่ปุ่นเนี่ยบอกว่าเฮ้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ใช่เป็น hard cap แล้วนะ ไม่ใช่แปลว่า break ไม่ได้นะ
อืม
อาจจะ break ได้ก็คือที่เรียกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น คล้ายๆเป็น reference point เป็นคล้ายๆจุดที่เราจับตามองแต่ถ้า yield สิบปีของญี่ปุ่นจะเกินหนึ่งไปก็เราอาจจะไม่ต้องทำอะไร อันเนี้ยคนก็เลยบอกว่าเนี่ยมันทำให้มันยืดหยุ่นมากขึ้น และในที่สุดเนี่ยตัว yield curve control หรือ วาย ซี ซี เนี่ยอาจจะได้รับการยกเลิก นะครับ ซึ่งคนก็บอกว่าบางคนก็เริ่มเก็งไว้แล้วว่าเฮ้ยอาจจะยกเลิกในเดือนหน้าด้วยซ้ำนะเพราะจริงๆตอนนี้ก็ถือว่า in a way ก็ยกเลิกแล้วล่ะเพราะว่าถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทะลุ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอ่อธนาคารญี่ปุ่นก็ไม่ต้องมาทำอะไร อาจจะไม่ต้องมาทำ คิว อี เหมือนเดิม สมัยก่อนต้อง defend ค่าตรงนี้ปุ๊บเป็น hedge fund นี่ง่ายเลยนะรู้ว่า รู้ว่าธนาคารญี่ปุ่นมีเป้าอยู่ตรงไหนก็พยายาม ทำให้ไปถึงเป้านั้น แล้วรู้ว่าญี่ปุ่นก็ต้อง defend นะเมื่อกลายเป็นว่าทำให้พวก hedge fund เนี่ยหาเงินได้ง่ายเพราะญี่ปุ่นเองเขาก็คล้ายๆมาดัดหลังพวกนักเก็งกำไรพวกนี้นะครับ